ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินนิชิอุเมดะซึ่งอยู่ใกล้ๆที่พักนะคะ เรากำลังนั่งใต้ดินเพื่อไปที่ Dotonbori ไปเดินเที่ยวกัน แต่มีแค่ป๊ากับแม่
เด็กจิ๋วอยู่ไหนอะ
จิ๋วอยู่โรงแรม จิ๋วขาเจ็บมากจากการไปเที่ยวสองวันคือเขาเดินไม่ไหวแล้วเขาเจ็บเท้าก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคให้เขาอยู่ จากสถานีนิชิอุเมดะนะไปลงนัมบะสี่ป้ายค่ะ อ่ามาถึงสถานีนัมบะแล้วเขาบอกว่าไป Dotonbori ให้ออก exit สิบสี่ คือ exit ที่เนี่ยนะ มันมีประมาณ สามสิบ กว่า exit อะเยอะมากเลยอะแล้วแบบ สิบสี่ ก็คือเดินเดินมาป้ายหายไปหายไปหมดเลย ตอนนี้คือวัยรุ่นญี่ปุ่นเขานิยมใส่ส้นตึกกันใช่ป่ะ เพราะว่าที่ปาร์คเมื่อวานที่ไปโอซาก้าไอ้ไปยูนิเวอร์แซลอะ
ใช่หนามาก
มีแต่เด็กวัยรุ่นใส่ส้นตึกใช่ป่ะ แล้วดูนี้ดิ ตึกแบบตึกมากอะตกมามีขาพลิกอะ
ประมาณทัก เท่าไหร่อ่ะ
เท่านี้
หนาสิบเซนได้ไหมโอ้โห
ว้าวแม่กิน
นี่คือกินสตรอเบอรี่ไปเลยดีกว่าไม่ต้องกินพายแล้วคุณแม่
แม่กิน number one เลยอะแล้วจะซื้อกลับบ้านยังไงอะเละแน่เลย
สตรอเบอรี่เยอะมากเลย ก็เดินกินเลย
แพ็คหนึ่งห้าร้อยเยน
แพ็คแพ็คคือกล่องหรือถาด
แพ็คคือกล่องเดียวอย่างงี้มั้งแล้วอืม
ถาดเดียว อันนี้น่ากินกว่าคุณแม่ลูกแบบนี้น่ากินกว่า
จริงเหรอ
สี่ร้อยแปดสิบเอง จริงๆก็อันนี้มันดูน่ากินกว่า
โหตัวต่างกันนิดเดียวเอง ไม่ไม่ ป้าบอกอร่อยมาก แต่แม่ว่ามันอมเปรี้ยว แม่ก็เลยซื้ออีกอันหนึ่งอันนี้สี่ร้อยแปดสิบ
เท่าไหร่นี้
อันนี้หกร้อยแปดสิบเยน อืมก็อร่อยนะ เหมือนเปรี้ยวกว่า
แต่นี้มันรสจัดอร่อยอันนี้อร่อยนะ
เหมือนอันนี้อร่อยกว่าเลยอะ
อืม
อันนี้เหมือนมันเปรี้ยวอ่ะ
เหมือนครั้งแล้วเลยที่ของถูกอร่อยกว่าจำได้ไหม
อืม อันนี้เป็นชื่อร้านว่าซีพลาก็คือเป็นกาชาปองนะ เหมือนเป็นร้านกาชาปองอันใหญ่มากเลยอะ
โหดูแล้วมีแบบว่าเกินร้อยตู้อีกอ่ะคุณแม่
น่ารักมากเลยดูดิเนี่ย นี่นี่อันนี้มันเป็นในตัว monster ใช่ป่ะนี่เจ้าหญิงนี่เนอะเอลซ่าก็น่ารักเห็นป่ะ
ใช่ อืม
ตัวน่ารักแล้วมันตัวใหญ่เหมือนกันนะโอ้ยเห็นมันน่าหยอดมากเลยเนี่ย
น่าหยอดมาก
น่าหยอดมากดูดิแต่อันนี้เทียนนี่ก็น่ารักเป็นเทียนนะเป็นเทียน
นี่เป็นร้อยตู้เลยเยอะมาก
อุ้ยซูมิโกะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยอยากหยอด อยากหยอดอันนึงได้ไหมนี่ซูมิโกะ
<laughs> ได้
นี่สนุปปี้
หยอดเท่าไหร่คะ
อันทีละคอยต้องเป็นคอยอาจจะต้องเป็นแลกข้างหน้า
อ๋อเป็นแรกเขา
อืมโอ้น่ารักหมด
นี่เป็นของพวกการ์ตูนต่าง
เออน่ารัก
ๆเยอะมากเยอะจริง
เยอะมากเยอะมาก
เยอะกว่าโยโดบาชิป่ะ
ใช่ มันน่ารักด้วยอยากหยอด
อ๋อนี่ไงคุณแม่ไปซื้อจากนี้ก็ได้มั่งหยอด
เอ้ยซื้อครบลูกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเออ Crystal Monster ดูดีน่ารักจังเลยอ่ะ มันยืดได้ด้วยเห็นป่ะแต่เราต้องหักห้ามใจอุ้ยนี่เป็นตัวเกาะ ต้องหักห้ามใจเพราะที่บ้านไม่มีที่ละ
โห ตัวก่อมีเยอะมากแล้วมันโชว์ไม่ได้มันไม่รู้จะก่อกับอะไร
ไม่มีที่เออ
ตอนนี้อยู่ไหนนี่ไม่รู้เลย <laughs> ตัวก่อเนี่ย
ที่บ้านคือของพวกนี้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นแบบต้องหักห้ามใจดูดิมันมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ยซูโม่นี่ก็น่ารัก
เฮ้ยจริงเหรอ
น่ารัก เอ็กซ์ สี่สิบสี่ ออกมาแล้วเจอแบบนี้น่าจะยังไม่ถึงเลยนะจำได้ว่า Dotonbori มันจะต้องมีคลองอ่าเห็นป้าย Dotonbori แล้วนะคะ ก็คือมาถึงแล้วยังยังยังภารกิจแล้วเดี๋ยวจะไปตามหาร้านไอ้นี่ก่อนไอ้อ่าไดฟุกุอ่ะที่มันเป็นโมจิแล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่ร้านเนี้ยเขาบอกว่านอกจากไส้สตรอเบอรี่แล้วอ่ะมันก็จะมีผลไม้หลายอย่างนะมีองุ่นมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะแล้วเขาบอกอร่อยมากก็ตรงเนี้ยมาถูกตรงแล้วนะไม่ผิดอยู่
เข้าไปเลยไหม
Dotonbori มองไปตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามีรูปปูรูป นู่นนี่นั่นอันนี้คือถนนที่เขามาเดินกันคนเพียบเลย
อ้าวแล้วคลองอยู่ไหนคลองแคมุน
คลองที่กุริโกะใช่ไหมเดี๋ยวต้องเดินออกไปตรงนี้นี่ไงนี่ไงตรงนี้อ่าใช่ก็คือย่านเนี้ยที่เขามาเดินเที่ยวกัน
อ๋อคลองข้างๆมีดองกี้ด้วยอ่ะ
มีดองกี้อันใหญ่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปร้านโมจิก่อนป่ะ ที่โอซาก้าต้องระวังอ่ะคือเขาจะขับรถกันแบบพรุดพลานมากบางทีคนข้ามถนนก็ไม่หยุดก็ก็มีนะอืม
อืม อ๋อนี่ไงคลอง
มีแบบนั่งเรือชมคลองได้ด้วยนะเนี่ยเราเห็นมีทัวร์ชมคลองแล้วก็
โอ้ยคนเยอะมากตรงนู้น
ตรงนู้นคนเยอะแล้วก็มันจะมีป้ายกุริโกะอย่างเงี้ยคนวิ่งอ่ะ running man อยู่ตรงนั้น ที่นี่มีอิจิรันราเมงด้วยเนี่ยชวนป๊าไปกินอยู่อิจิรันราเมงก็คือราเมงข้อสอบอ่ะที่แบบเข้าไปแล้วมันเป็นช่องๆใช่ไหมแล้วก็มีให้ติ๊กว่าจะกินราเมงแบบไหนอ่ะซึ่งร้านเนี้ยมันเป็นแบบว่ามีแบบเนื้อด้วย
ต่างจากเมืองไทยไงฮะ
เมืองเมืองไทยมีไหมอ่ะมีมีมั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เป็นแฟนราเมงแต่ว่าอันนี้มันดังที่เหมือนอีกไม่ใช่จังหวัดเนี้ยแต่นี้มันมาเปิดสาขาจะลองกินไหม
อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปร้านโมจิก่อนอย่าเพิ่งอะไร ถึงแล้วคาจิสึโนะฮานะนี่ไงเขาแบบว่าจะมีผลไม้หลายแบบเห็นป่ะมีไอ้รูปเนี่ยโมจิแล้วมีผลไม้หลายอัน
โอ้ จริงด้วย
เออแล้วก็มีแบบเนี่ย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 เขาเป็นฟรุตไงคือหลายอย่างเดี๋ยวเขาไปดูได้ แล้วก็เราจะซื้ออะไรบ้างโอ้โหตื่นเต้นนะเนี่ย
เข้าไปดูก่อน
<laughs> เห็นเขาบอกอร่อยอ๋อ
อืม
ส้มทั้งลูกเลย
ลูกละกี่บาทคะ
สี่ร้อยหกสิบเยนถ้าสตรอเบอรี่ห้าร้อยแปดสิบเยนแพงกว่าสตรอเบอรี่ถาดหนึ่งของเธออีกอะ
โอ้โห แพงนะ
ผลไม้รวมเนี่ยห้าร้อยยี่สิบเยนกีวีห้าร้อยเก้าสิบเยนอันนี้แคนตาลูปเมลอนเนี่ยหกร้อยแปดสิบสับปะรดสี่ร้อยยี่สิบสับปะรดได้ด้วยเหรอสี่ร้อยยี่สิบสตรอเบอรี่สี่ร้อยเก้าสิบกับห้าร้อยแปดสิบส้มหกสี่ร้อยหกสิบแล้วก็เก๋าลัดสามร้อยเก้าสิบ
อืม อ๋อสตรอเบอรี่มีหลายแบบ
อ๋อมีหลายแบบอันนี้ก็สี่ร้อยแปดสิบแล้วแต่ว่าจะเอาแบบไหนเดี๋ยวจะสั่งเมลอนกับสตรอเบอรี่แบบนี้นะ เพราะว่าไอ้ขาวๆเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะแต่อันเนี้ยเป็นถั่วแดงแน่ๆมาแววเมลอนหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่ง
อืม
เรานั่งกินในร้านเลยนะเพราะว่าจะชิมให้หมดลูกเลยไม่ต้องเอากลับไปฝากพิมพ์ <laughs> ไม่ใช่ถ้าอร่อยเดี๋ยวฝากเดี๋ยวนะแกะไม่ได้
ที่เคยกินมาร้านไหนอร่อยคะบอกมาเลยครับมุน
ร้านแม่จิ๋ง
แม่เพื่อนพิมพ์
ที่กินแม่แม่เพื่อนน้องพิมพ์เออแม่เพื่อนน้องพิมพ์ทำอร่อยมาก อ่า เละไปนิดนึงต้องขออภัยอย่างสูงเพราะว่าแป้งโมจิเขาเหนียวหนึบมาก อืม อร่อยมาก หืม อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ถั่วแดงเหรอ
ไม่ใช่ หูปาน่าจะชอบ แล้วมันแบบว่าไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สตรอเบอรี่อร่อยมากอ่ะ อร่อยกว่าไอสตรอเบอรี่ที่เราซื้อข้างทางเมื่อกี้เยอะมากอ่ะ ทำไมสตรอเบอรี่ดีมากเลยอ่ะ แล้วอันเนี้ยแป้งนุ่มหนึบ
แป้ง
นุ่มหนึบจริง
บางไหมปลาชอบแบบแป้งบาง
อืม ไม่บางแต่ว่า มันนุ่มหนึบอ่ะ อืม เมลอนเป็นยังไง
ๆปลาว่าหวานไป
หรอ
อืม
ขอชิมเมลอนนะ อืม สตรอเบอรี่อร่อยมาก
ไอตัวครีมขาวๆอ่ะรอบเมลอนมันหวานไป
มันคืออะไรอ่ะ
อืม
มันไม่ชอบอ่ะ
สตรอเบอรี่ดีกว่า
ไม่ค่อยชอบ อืม เมลอนไม่หวานด้วย ตัวเมลอนอ่ะไม่หวานแต่อันเนี้ยหวาน
อืม
อ่ะสรุปนะคะ กินแล้วก็คือโอเคดี คือเข้าไปเนี่ย แล้วอลังการเพราะว่าเขา display สวยเห็นว่าแบบมันก็ดูแบบ อุ้ยมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ชิมแล้วอ่ะเราชิมเมลอนกับสตรอเบอรี่ เมลอนเนี่ยเราว่ามันไม่เข้าอ่ะ มันไม่ค่อยอร่อยคือ
มันหวานไปไม่มีอะไรมาตัด
คือตัวตัวเมลอนเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยหวาน แต่ว่าครีมที่อยู่ไอ้ไอ้เหมือนถั่วอะไรไม่รู้อะที่มันอยู่รอบๆเมลอนอ่ะ มันหวานมาก
อืม
มันก็เลยไม่รู้ไม่ไม่ค่อยชอบนะ อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของป๊ากับแม่นะคะ คนอื่นอาจจะชอบ ส่วนสตรอเบอรี่เนี่ยอร่อยจริง เพราะว่าสตรอเบอรี่อร่อยมาก เราว่าไอไดฟูกุสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวสตรอเบอรี่ด้วยว่าดีหรือเปล่า
อืม
ส่วนไอช็อกโกแลตรอบๆก็โอเค ส่วนไอตัวโมจิอ่ะก็ ก็คืออร่อยนะ แต่ว่าเราว่ามันก็คือมีอร่อยทั่วๆไปแบบนี้หลายร้าน แม่เพื่อนน้องพิมก็ทำได้แบบนี้เหมือนกันก็อร่อย แล้วก็เราเคยกินหลายร้านก็อร่อยใช่ไหมเราก็ว่าขึ้นอยู่กับสตรอเบอรี่ถ้าสตรอเบอรี่ดีก็ชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายรูปตรงโกริโกะทรายตรงนั้น ที่เป็น Running Man
ทำไมต้อง ไปถ่ายด้วยคะ
ก็มาโอซาก้านะ ก็ต้องมาตรงเนี้ยถ่ายรูป ตอนนั้นน่ะที่เราเคยมาตรง Dotonbori ครั้งหนึ่งโอซาก้ามาตั้งแต่ก่อนน้องพิมเกิดอ่ะ เราไม่ได้เดินมาถ่ายตรงกูริโกะนี้เลย เพราะว่าตรง Running Man เพราะว่าขาเดินไม่ไหววันนั้นคือเมื่อยปวดเท้ามากเดินไม่ได้อีกต่อไปแล้วกลับ อืม ก็เลยไม่ได้มาถ่าย อ่ะเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะโดคลอง Dotonbori ก็คือว่ามีลายกุริโกะแมนเป็นสัญลักษณ์ ซึ่งเขายังไม่เปิดไฟเลยอะตอนนี้ก็ประมาณโพเพนะพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินดีใช่ป่ะกำลังมืดๆใกล้ๆมืดละบางร้านก็เปิดไฟแล้ว บางร้านก็ยังไม่เปิด เห็นคนบนสะพานบ้างที่เขาไปถ่ายรูป คนสะพานโน้นน่ะคนเพียบเลย
อ้าวไม่ไม่อยู่สะพานนี้กันนะ
มันมันน่าจะใกล้แล้วตรงกว่ามั้ง แล้วมันถ่ายไปได้เห็นตรงนู้นด้วยไง
เหรอ
เราเดี๋ยวเราเดินไปสะพาน คือบางทีป๊าเขาไม่ชอบแบบไปตามรีวิวนะ เขาบอกบางทีไปตามรีวิวอะคือรส คือเขาเรียกอะไรอะ taste ในการกินของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันไง บางทีตามรีวิวไปแทบเป็นแทบตายแม่หาร้านยากมาก แต่ว่าไม่อร่อยอะไรเงี้ย แต่กับบางร้านที่แบบมองมองดู เอ้ย อันนี้น่ากินก็กินไปก็อร่อยเฉย ฉะนั้นป๊าบอกว่าอันไหนน่ากินก็กินไปเลย ไม่ต้องไปตามรีวิว
โอ้ครับตรงนี้คนเยอะมาก
เยอะมาก คือมันก็เป็นตรงเนี้ยเดินเดินแล้วก็ข้างในก็เป็นแบบขายของเต็มไปหมดเลย ร้านนี้ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
ไม่รู้แต่ไม่ใช่ร้านที่เราเคยกินตอนนั้นนะ
ใช่ไม่ใช่ร้านที่เราเคยกินแต่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นร้านอร่อยที่เขาบอกเพราะว่ามันมีรูปปลาหมึกอยู่หน้าร้าน
แคมูลถัดไปก็มีอีกนะเห็นไหม
แล้วมันมีคิว จริงเหรอ
ตรงนู้นน่ะ
เอาร้านไหน
แต่ร้านนั้นคิวน้อยกว่าอันนี้
ร้านนี้คิวยาวเอาร้านนี้ละกัน
เออ
คิวอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีคือเขาทำเสร็จแล้วเอาใส่กล่องอะไรเงี้ยพอใส่ทำทีเดียวหลายๆกล่องแล้วก็เรียกคิวอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแปดลูก
แปดร้อยเก้าสิบเยนต่อกล่องชู
แต่แปดร้อยเก้าสิบไม่รวมแท็กต้องรวมแท็กอีก
อืมเป็นกล่องละเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเยน
ตะเกียบมาด้วยคุณแม่
เออเออชูไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่ป่ะชู <laughs> ขอบอกว่าแม่ไม่ได้เป็นสายทาโกยากินะไม่ได้เป็นพวกชอบกินทาโกยากินะ
ต้องเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วชอบมากแต่ว่าอันนี้คือร้อนมาก
ไม่แล้วกลับกว่าจะกลับไปถึงห้องมันก็ไม่อร่อยแล้วสิ
มันก็เออแต่จิ๋วก็บอกว่าชอบกินแบบที่มันไม่ต้องร้อนอะไรเงี้ยอ่ะ โอ้ไหลหมดเลยอ่ะ
แต่ป้าสังเกตทาโกยากิที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนแป้งมันชอบเละๆอะครับมุน
โอ้ นี่ไงปลาหมึกไส้ไหลออกมาแล้วปลาหมึกเห็นไหมปลาหมึกไหลออกมาแล้ว
อืม ร้อนร้อนระวัง
อืมโอเค
เขาบอกว่าปลาหมึกเขาใหญ่มากใหญ่จริงไหม
ก็ทำไมอ่ะ อร่อยไหม ตอบยากไม่ได้สายทาโกยากิไม่รู้เอ้ยแต่ก็อร่อยแบบถ้ากินอีกกินได้อะเหมือนกับชอบอ่ะ คืออร่อยอร่อยสำหรับเราแต่ไม่รู้ว่าอร่อยกว่าเมืองไทยไหมเจ้าดังเมืองไทยเลยนะกินดาโกะใช่ไหมไม่รู้อร่อยกว่าไหมปลาหมึกแบบเหนียวหนึบมากเลย อร่อยจริงเนาะ อืมอร่อย
แป้งเละไปไหม
ไม่นะมันเละมันนิ่มแต่ว่า อร่อยอ่ะอืมตาชิมแล้วบอกไม่ชอบอ่ะแป้งเละชอบกินดาโกะมากกว่าอ๋อ
ใช่กินทาโกะอร่อยกว่า
จริงเหรอ
แล้วนี่ขิงก็เยอะนะ
อันนี้ขิงเยอะใช่ ดูสิคีบแล้วเละเทะไปหมดเลย
แล้วปาว่าแป้งมันเละไปอ่ะ
เละมากเลยอ่ะไม่อยู่เลยเนี่ยเอาไม่อยู่เลยอ่ะ ดูดิคีบยากมาก อาจจะเป็นแบบที่ถูกต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบที่อร่อยอ่ะมันควรจะเละหรือเปล่าแต่ว่าเราอ่ะชอบแบบที่มันแป้งไม่เละขนาดนี้เนาะเอาแน่นๆหน่อยกรอบแล้วข้างนอกกรอบๆอ่ะ
ใช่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 
ข้างนอกต้องกรอบๆหน่อยอะไรเงี้ย
นี่มันจะเละๆนุ่มๆไปเลย
ใช่นุ่มๆมันก็เลยแบบคนละแบบกับที่เราชอบแต่ว่าบางคนอาจจะชอบก็ได้แล้วแต่คนกินนะคะก็ประมาณนี้แต่ว่ารสชาติดีอร่อยอ่ากินได้ อ๋อ เกี๊ยวซ่านี่ไงให้ดูรูปอันใหญ่มาก
อ๋อเกี๊ยวซ่า ลองไหม
เอาลองไหมแต่เกี๊ยวซ่าร้านที่อร่อยที่สุดที่เราเคยกินคือบาร์บีคิวพลาซ่านะที่เราชอบมาก
ลองดีกว่าป่ะ
เราไปกินมันเขาเรียกอะไรนะ ภาษาเกาหลีอ่ะที่ไปกินไอ้เกี๊ยวซ่าที่เกาหลีอ่ะเด็กๆก็ชอบกินกันมากเลยนะแต่เราก็ไม่ชอบนะ
แบบว่าเพลนกับแบบราดเครื่อง
เขาทำอยู่ตรงนี้ แบบราดเครื่องเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่เขากำลังห่ออยู่ตรงนี้อุ้ยร้อนอ่ะ
เฮ้ยน่ากินนะ
อาราด มันมีแบบเผ็ด น้ำจิ้มเผ็ดไม่เผ็ดเราเอาแบบนี้นะ
อืม
ราดไปเลยเหรอ
อืม
สองสามสี่ห้าหกตัวสามร้อยเยนกี่บาทสามสองหก
แปดสิบ
ก็ไม่แพงเนาะถือว่าไม่แพงเทียบกับทาโกยากิทาโกยากิแพงกว่า
ไม่แพง น่าจะอร่อยดูหน้าตาแล้ว
คิดว่าอร่อยรสชาติคล้ายๆมันดูที่เป็นเกี๊ยวซ่าของเกาหลีอ่ะแต่ว่าคือมีแมลงคือน่าจะอร่อยแต่ว่าเราอ่ะไม่ชอบเกี๊ยวซ่ารสชาตินี้เราชอบของ <laughs> บาร์บีคิวพลาซ่าป้าชิมแล้วป้าบอกอร่อยมากใช่ป่ะอร่อยมากคืออันนี้เป็นรสชาติเกี๊ยวซ่าที่อร่อยมากแต่แม่ชอบกินของไทยอืมอันนี้มันเกรียมๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยอ่ะเนี่ยแบบนี้
อ๋อ อืม อร่อยนะแต่มันไม่มีกระหล่ำ
มี
ฮะ
กะหล่ำอยู่ข้างในนี้อ๋อกะหล่ำฝอยเหรอ
อืม
<laughs> ป๊าบอกว่าเกี๊ยวซ่าร้านนี้นะคะถ้าเกิดใครจะมากินนี่คือดูง่ายๆมีรูปเกี๊ยวซ่าอยู่ข้างบนอันเบลเลอร์เลยป๊าบอกว่าให้สิบเต็มสิบเลยอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยจริงแหละอืมอันนี้คือร้านเดียวกับที่เรากินเมื่อกี้นะคะแต่ชื่อคูคุรุเพราะเมื่อกี้เราดูมามันชื่อคูคุรุแต่ว่าปลาหมึกจะใหญ่กว่าเหมือนอาจจะเป็นสาขาคนละสาขากันอะปลาหมึกเนี่ยรูปปั้นเนี่ยมันใหญ่กว่ามันมันก็คือว่าน่าจะเป็นคนละสาขาแค่นั้นเองใช่เฮ้ยแต่ว่าความใหญ่ของร้านมันพอๆกันนะเห็นไหมหน้าร้าน
ชื่อ กูกุรุ ปลาหมึกอะไรคะ สาขาใหญ่ ร้านนี้มีชั้นสองอ่ะดูใหญ่กว่า
อ๋อร้านนี้มีชั้นบนด้วย
สองร้านประชันกันเลยทาโกยากิ
คิวพอๆกันนะร้านนี้มีคิวร้านนู้นก็มีคิวเหมือนกันนะเนี่ยมันเป็นร้านของทอดอ่ะมันจะเป็นของทอดหลายๆอย่างเสียบไม้กินยินปั้นข้างร้านของทอดแล้วมันเป็นมือแล้วหยิบซูชิเห็นไหม
อืม
อันใหญ่มากเลยอันนี้มันเป็นเหมือนของย่างใช่ป่ะ
เออเหมือนไก่ย่างอะไรเงี้ย
ไก่ย่างเยกิโตริอย่างนี้หรออะไร
ผมนึกว่ามีทาโกยากิอีกแล้ว number one อีกไหม
number one อีกว่า
จะมีร้าน ไหนเขียนไหมผม number two
number one ทุกร้านเลย number two เนี่ยเนี่ยเนี่ย number one อีกแล้วเห็นไหม
นี่ยิงปืนเหรอ
สนามยิงปืนเหมือนยิงปืนงานวัดบ้านเราอ่ะ
five hundred
ห้าร้อยเยนไม่เราไม่เอา
ได้อะไรครับได้ขนมเหรอหรือนะ
เออมันจะได้ขนมแบบถ้าเธอยิงโดนขนมอันไหนเธอก็เอาอันนั้นมาแต่ว่าไอ้ขนมกล่องใหญ่ๆ
อ๋อ no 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 thank you
อ่ะมันมันน่าจะยิงแล้วเอาได้ยากเพราะมันฐานใหญ่มันไม่หล่นไง
นี่ก็ทาโกอีกแล้ว
คือทาโกยากิทุกซอกทุกมุมอ่ะมีเยอะมาก
อาจจะเกินสิบล้านแล้วล่ะ
นี่ก็มี
เออน่าจะเกินสามสิบล้านแล้วล่ะ
เต็มไปหมด คือร้านเนี้ยชื่อมิซุโนะร้านเล็กๆมองแทบไม่เห็นหน้าร้าน
ไม่เขาไม่มีป้ายรูปอะไรทั้งสิ้นเลยเหรอ
แต่ว่าคนเยอะมากต่อคิวกันเต็มเลยน่าจะเป็นมีของดีอะไรหรือเปล่าไม่รู้จักเหมือนกันค่ะตอนนี้เราก็ฝนตกใช่ไหมเลยเข้ามาเดินในร่ม
ราเมงเหรอ อ่าตอนนี้กลับมาถึงโรงแรมแล้วทาโกยากิให้เด็กจิ๋วกินเป็นไงบ้างคะ
อะไรเฮ้ย
อร่อยมากค่ะ
เมื่อกี้เดินมาแป๊บเดียวหายไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
คือต้องบอกไอ้
ไม่อะไรปลากินเลย
ทาโกยากิที่เนี่ยจิ๋วคือเนื้อมันจะ
นุ่ม
นุ่มเบากินเร็วถูกไหม
ใช่
ใช่
แป้งไม่เยอะเท่าเมืองไทย
ใช่ใช่เนื้อมันจะเละๆใช่
ถ้าเป็นที่ไทยหนูต้องหั่นก่อน
อ่า แล้วร้านเนี้ยปลาหมึกชิ้นใหญ่ถูกไหม
อืม
อ่า
ถ้าเกิดแป้งมันกรอบกว่านี้ค่ะ
จะดีมาก
มันจะอร่อยกว่าไทยอีก
ไม่แต่กินสดๆหน้าร้านก็ไม่กรอบมันจะเป็นแบบ
เออ
จริงเหรอคะ
นุ่มเละเออ
ใช่คือส่วนหน้าร้านก็ไม่กรอบแต่ว่ามันก็จะร้อนๆน่ะน่าจะดีกว่านี้แหละ
อ่ะแต่ว่าเทียบกับกินดาโกะแล้ว
อ่ะหนูไม่ชอบแบบร้อน เอิ่มคินาโกะชนะแล้วกันค่ะ
โอ้ยซามาโอซาก้า
<laughs>
ไม่ <laughs> ไม่รู้ว่ามันก็
ฮะ
หนูชอบ
ไม่หรอกแล้วแต่คนชอบแต่ที่นี่จริงๆที่นี่มันจะเป็นแป้งเละๆแต่รสชาติดีใช่ไหม
นั่นสิคะ รสชาติอะอร่อยกว่าแต่ว่า texture อะหนูชอบแบบนั้นมากกว่า
รสชาติอะอร่อยเลย
เออปลาก็ชอบแบบนั้นมันจะกรอบแล้วก็มีเนื้อมากกว่านี้อันนี้มันจะเละเลยอ่ะ
ไงคะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือตั้งแต่ตอนกินหน้าร้านเนี่ยแต่เก็บคลิปขึ้นมาก็ไม่ได้นะ
มันเหลวเปลว
มันเหลวเปลวมาเลยจริงๆ
เหลวไหลไปเลยอ่ะ
ปลาว่าอันนี้มันเหมือนเข้ารูปมากกว่าอีกอ่ะไอเนี่ยมันเหมือน settle กว่า
ไหล มันเริ่มเย็นแล้วไงมันเลยเซ็ตโตัว
เออ ยิ่งร้อนๆเนี่ยคีบขึ้นมาเหลวเป็นโจ๊กเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
จริง
จริง
เวอร์เหลวเป็นโจ๊กเลยเหรอคะ
ไม่ขนาดนั้นแต่เหลว
แล้วไปต่อคิวนานมากเลยนะ
แสดงว่าอร่อยเหรอคะคนซื้อเยอะ
เพื่อซื้อมาให้หนู
ไม่นานเท่าไหร่หรอกสักสิบนาทีสิบห้านาที
ขอบคุณมากค่ะ